สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องของพีทนะครับ วันนี้นะครับพามาชมรถกระบะ นะครับ ราคาถูกนะถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ใครหารถไว้ใช้งาน นะในกิจการหรือว่าเอาไว้ให้ลูกน้องใช้ หรือว่าเป็นรถสแปร์เข้าไร่เข้าสวน นะ ขน คนขนของถือว่าคุ้มค่าเลยนะฮะมาตัวนี้นะครับ เป็นกระบะใจแอนนะครับ เอ็ม จี เอ็ม จี Extender เป็นรุ่นกระบะใจแอนกระบะใหญ่ นะครับ นี่เลย ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ สองหมื่น นะฮะราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกมากนะนะครับ ใครหาอยู่นะฮะ เอาไว้ใช้งานได้เลยนะครับ คันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะ นี้เข้ามาใหม่นะครับ สีขาว นะในส่วนของสเปคเนี่ยก็ ถือว่าคุ้มค่ากับราคานะครับ นะเป็นรถกระบะ cab open cab ด้วยนะครับ นี่ให้ดูเหลี่ยมสันนะครับ เรื่องของโครงสร้างไม่ต้องห่วงครับ รับประกันเลยนะ ไม่มีในเรื่องของชนหนัก รถสภาพน้องๆป้ายแดงเลยคันนี้นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซล หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า ไมล์ สองหมื่นสองพัน นะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะจบไปเลยนะ คันนี้คันนี้นะครับ สภาพแบบนี้นะ ถือว่าโอเคเลยนะ ใครที่หารถไว้ให้ลูกน้องใช้ไว้เข้าไร่เข้าสวนนะ ถือว่าคุ้มค่าสุดเลยนะครับ พามาดูแล้วคันนี้นะครับ นะออปชันอื่นๆนะครับสำหรับคันนี้มีฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาษีพรบอะไรเรียบร้อยหมดนะครับ ไปถึงเดือนตุลาแล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะฮะของธนชาต นะฮะ ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะครับ กระจกไฟฟ้า แล้วก็พับ ปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้า นะฮะ Open Cab ด้วย นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะเครื่องดีเซล นะปี สองพันยี่สิบ เนี่ยราคา สามแสนห้าหมื่น ผมว่ามีแบรนด์นี้แบรนด์เดียวแหละนะครับ เป็นรถกระบะ นะ ในส่วนของ body เนี่ยเหมือนเป็น wide body ด้วยนะนะครับ นะ body ขนาดใหญ่เลยโลโก้ เอ็ม จี ชัดเจน นะครับ ส่วนของแรงม้านะตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะครับท่านผู้ชม นะกระบะ liner ก็สภาพยังโอเคนะ แต่เปื้อนฝุ่นหน่อยนะ เดี๋ยววันรับรถนะ ใครซื้อไปผมทำความสะอาดให้นะ เก็บงานเก็บอะไรให้หมดนะครับ นะ สภาพสวยๆเลย นะฮะ มีกันสาดอะไรเรียบร้อยหมดนะนะครับ กุญแจก็เป็นรีโมทนะครับลูกค้า นะ เกียร์ manual ห้า หก speed นะครับนะนี่คือภายในนะครับ ภายในก็ดูดีดูสะอาดนะ หลังคาสะอาดๆเลยนะนะครับ นี่ ให้ดูกุญแจก่อนนะครับ แบบรีโมทแบบนี้นะครับ เอ็ม จี ดูเลขไมล์ นะครับ ไมล์สองหมื่นสอง นะไมล์สองหมื่นสองนะครับ เกียร์ manual หก speed เข้าง่ายนะครับ นะ เนี่ยเวลาเข้าเกียร์ถอยจะมีปุ่มกดให้เนี่ยเหมือนออโต้เลยนะครับโยกง่ายเข้าง่าย หัวเกียร์ออกแบบสวยนะครับ ขนาดกำลังดีไม่สูงไม่เตี้ยมากนะฮะ ตำแหน่งสวยตำแหน่งดี นะใช้งานได้ดีแอร์เนี่ย ระบบแอร์เขาดีมากนะครับเมื่อกี้ผมลองขับมาเนี่ยเอาแอร์เอาเอาอยู่นะอากาศร้อนๆแบบนี้แอร์เย็นเย็นดีด้วยนะครับ เครื่องเสียงติดรถก็ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอฟ บี ยู เอส บี ได้นะครับ ช่องวางของนี่ชอบเลยนะครับกว้างแล้วก็ตำแหน่งโอเค นะพวงมาลัยปรับ ขึ้นลงได้ นะฮะ ปรับสูงต่ำของไฟหน้าได้นะครับสี่ระดับนะ นะฮะ ช่องแอร์มาตรฐานสี่ช่อง ตำแหน่งไฟฉุกเฉินตรงกลาง นะสีชีสีน้อยไปหน่อย นะฮะ ระบบช่วงล่างโอเคเลยนะฮะระบบช่วงล่างเนี่ยใช้ได้นะครับการยึดเกาะถนนอัตราเร่งดี นะฮะจับคู่กับเกียร์ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ เอ็ม จี ทำออกมาดีนะฮะ ขับดีขับสนุก นี่เลยนะครับ การตกแต่งต่างๆสวยงามนะดูดีขึ้นนะครับนะสำหรับกระบะ ภายในก็โดยสารได้นะนะครับหรือว่าบรรทุกของได้นะฮะ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ นะ สวยทุกจุดเลยนะรถปี สองพันยี่สิบ อย่างที่กล่าวนะครับไม่มีอะไร มากนะฮะ ใครชอบนะครับคันนี้นะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มค่าสุดแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับห้องเครื่อง การวางเครื่องเป็นยังไงหลายๆท่านไม่เคยเห็นนะ นะครับนี่เลย ฝากระโปรงเดิมๆนะครับของ เอ็ม จี นะครับ ของ เอ็ม จี ฝากระโปรงอย่างนี้นะครับ น็อตเดิมๆคานเดิมๆนะฮะ วางเครื่องแบบนี้นะครับ นะ ที่ลองขับมาโอเคเลยนะนะครับ เหมือนมีระบบช่วยในการออกตัวด้วยนะนะครับเพราะว่า ในขณะที่ผมว่างนะครับใส่เกียร์ว่างไว้นะครับเจาะแล้วก็ใส่เกียร์ว่างไว้เนี่ย รอบเครื่องยนต์มันจะ ไม่ถึงพันรอบนะ นะครับ แต่ขณะที่เราจะออกตัวเราเหยียบคลัตช์ลงไปนี่ยังไม่ได้เร่งนะนะครับรอบมันจะ ขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมาช่วยเรา นะ จะเร่งเครื่องช่วยเรานะฮะพอเราเหยียบคลัตช์ขึ้นลงไปแล้วเนี่ยเหมือนว่าเตรียมพร้อมในการออกตัวให้เราแหละนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นระบบของเขานะฮะผมก็ ไม่ค่อยแน่ใจนะฮะแต่ว่าโดยรวมนะลองขับนะทดสอบ การใช้งาน นิดหน่อยนะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับกระบะที่ราคาถูกนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะใครที่หารถไว้ใช้งานไม่เน้นสันทนาการนะครับเป็นข้อดีด้วยนะครับเอาไว้ลุย นะไม่ต้องไปเสียดายประมาณมากนะครับเพราะว่าคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับออปชันอะไรอื่นมีมาเพียบพร้อมนะฮะในรถกระบะเนี่ยที่ควรจะมีแต่คันนี้ก็มีหมดนะฮะ ในส่วนของปีใหม่ด้วยนะฮะใหม่น้อยด้วยนะฮะราคาถูกด้วยแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับเป็นเครื่องสองศูนย์ เป็นดีเซลด้วยนะครับเกียร์ธรรมดาด้วยนะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแรงม้าถือว่าโอเค นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า เก้า แปด ห้า ใครสนใจคันนี้โทรเข้ามาได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้จะซื้อสดก็ได้นะครับต่างจังหวัดก็ได้เหมือนกันนะครับ นะมีวันตีให้ด้วยนะครับเก้าสิบวันนะครับ นะดูแลหลังการขาย หรือบริการช่วยเหลือนะครับบริการช่วยเหลือ บนท้องถนนในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีนะครับสำหรับคันนี้นะนะครับวันนี้ฝากไว้ที่นี้ก่อนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า เก้า แปด ห้า วันนี้สวัสดีครับ